ผู้ที่จะถูกจี้จุดอ่อนคนต่อไปคือแพรวา V สอง ครับ ซึ่ง จุดอ่อนของแพรวานะครับครูบอกว่าเป็นคนที่ทำอะไรเร็วแล้วก็แรงตลอด คุณครูจึงได้จัดยาตัวนี้มาให้เพื่อให้แพรวาช้าลงบ้างและมีสติ ในการร้องมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ลดความแรงลงไปได้ไหมครับ
ค่ะ
ได้แล้วนะฮะพอได้แล้วเรามาพิสูจน์กันนะครับเมื่อสาวใต้สุดซ่าขึ้นมาแอวเมืองเหนือเธอจะสวมบทบาทของสาวเหนือผู้อ่อนโยนได้ดีแค่ไหนครับล่องแม่ปิงโดย V สอง แพรวาครับ
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามปอยบอกเคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงไม่อยู่กิน เสียงซึ้งสลอ ใจโซเสียงพิน คู่กับแดนดินของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิง คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของกุลสตรีแม่ยาแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มันคงจริงใจ หักใคร หักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสงสาร อีแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของกุลสตรี แม่ยาแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มันคงจริงใจ หักใคร หักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิง สาวเครือฟ้าเคยสมสารอีกแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
แพรวา V สอง ครับ เชิญฟังคอมเมนต์ครับ เริ่มที่คุณไก่ครับ
ค่ะแพรวาโอ้โหเดินเรียบร้อยมากเลย ดีมากดีมากค่ะน้องแพรวาวันนี้ ต้องขอบอกจริงว่าทำได้ดีมาก
อืม
ไม่ใช่ง่ายเลยไม่ใช่ง่ายสำหรับเพลงเพลงไทยนะครับทางภาคเหนือของเราแล้วก็การที่ร้องด้วยรำไปด้วยปกติแล้วปกติจะไม่มีการรำไปด้วยนะฮะโดยส่วนใหญ่ก็จะตั้งใจร้องแต่นี่เราร้องไปด้วยรำไปด้วยควบคุมเสียงได้ขนาดนี้พี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะ สายตารีแลกซ์มากขึ้นนะครับแล้วก็ถึงแม้มันจะมีเสียงหายใจดังอยู่แต่ว่าก็พัฒนาต่อไปเรื่องความเคยชินของการหายใจไม่ใช่เรื่องที่แก้ง่ายๆนะครับก็พยายามอย่างที่พี่บอกว่าพยายามเปิดปากมากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ แพรวาเป็นคนที่มีเสียงเพราะนะจริงๆแล้ว ตัวตัวลูกคออะไรต่างๆเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าควบคุมลูกคอตัวเองได้ดีคือไม่ค่อยปล่อยออกมามากเท่าไหร่นะฮะในลักษณะของเพลงวันนี้ทำได้ดีจ้ะขนลุกเลย นะดีครับ
สภาครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า
งามแต่แต่เจ้า
ขอบคุณเจ้า
เปาะมากเจ้า วันนี้แพรวาเดินโดนโจทย์แปลกนะแฟนพี่เนี่ยเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะคะคุณแม่เป็นคนเหนือเพราะไหมหมามา แฟนแม่พี่บอกว่าเพราะแปลว่าเพราะแปลว่าผ่านค่ะได้ร้อยคะแนนเต็ม อ่ะลูกพี่ขอภาษาใต้มาเลยหลุดหลุดเลยเต็มเต็มโอ้ยหลุดเลยหนูซัดมาว่าไงหลุดเลยหลุดหลุดหลุดเต็มที่ขอคะแนนขอคะแนนแพรวาขอคะแนนจากชาวใต้เร็วเดี๋ยวนี้หนึ่งสองสาม หลุดหลุดแล้วนี่คือวินาทีของหนูขอคะแนนจากชาวใต้
ช่วยว่าแถวว่ามิเซอร์เลยนะคะ
เออ นี่แหละแพรวาของพี่
เชิญคุณปัง <laughs> คุณปัง
ครับ โอ้โหเบาๆกับแพรวาไอ้หลุดหลุดไอ้ที่บอกหลุดหลุดเดี๋ยวผ้าถุงจะหลุดนะฮะกระโดดแบบเมื่อกี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ยาออกฤทธิ์ดีมากวันนี้ทำได้สุดยอดครับผม ร้องได้ดีมากเนื้อเสียงก็เพราะมากๆนะครับแม้จะมีอาการเสียงสั่นไปบางช่วงที่คุมไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่าเราตื่นเต้นนะครับกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการแบ่งท่อนหายใจนะครับบางทีเราอาจจะหายใจผิดผิดผิดที่ไปนิดหนึ่งนะครับส่วนตัวแล้วพี่ปังชอบเพลงนี้อยู่แล้ว ล่องล่องแม่ปิงเป็นเพลง เป็นเพลงของชาวเหนือคือพี่เป็นคนเหนือครับ
ยังไงพี่
เหนือคำบรรยายอะครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แพรวา V สอง ครับ